อาจารย์เจ้าคุณครับผมมาไล่เชิญตะวันผมเห็นประโยคนี้ผมสะดุดตาจังเลย วันใดรับใช้เพื่อนมนุษย์วันนั้นสวยงามที่สุด คิดให้ใครครับอันนี้
อือฮึ
คิดให้ใคร
ตอนนั้นนั่งดูไลฟ์สดพี่ตูน
อ๋อที่วิ่งวิ่งจากเบตงมาเชียงราย
จำได้ไหม ใช่พี่ตูนวิ่งจากเบตงถึงเชียงราย แล้วผมก็นั่งดูแล้วก็มันชุบชูใจนะชายคนหนึ่ง วางชีวิตลงเป็นเดิมพันเพื่อจะทำอะไรดีๆให้กับคนอื่น
ครับ
แล้วนาทีนั้นจิตมันก็สว่างวาบขึ้นมาว่าวันใดรับใช้เพื่อนมนุษย์วันนั้นสวยงามที่สุดคือพี่ตูนวิ่งก็วิ่งทุกวันวิ่งทุกวันวิ่งทุกวันแต่ทำไมเรารู้สึกว่าทุกๆวันมันเป็นวันที่พิเศษคนติดตามเขาเป็นล้านล้านคนต่อวัน เอ๊ะทำไมทุกวันกลายเป็นวันพิเศษ
ครับ
นั่นก็เป็นเพราะว่าชายคนนั้นนะกำลังทำสิ่งที่ดีงามเพื่อคนอื่น
ครับ
เขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเองฉะนั้นวันไหนก็ตามที่เรากำลังทำเพื่อคนอื่นวันนั้นเป็นวันที่สวยงามที่สุด เรามาเปลี่ยนวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ซึ่งเป็นวันธรรมดาธรรมดาให้เป็นวันที่เลอค่าที่สุดด้วยการรับใช้เพื่อนมนุษย์เรารับใช้เพื่อนมนุษย์วันนั้นจะสวยงามที่สุด อืม